สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ทุกครั้งที่ตลาด Cryptocurrency เป็นขาลงไม่ว่าจะเป็นในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบสอง นี้ สิ่งที่นักลงทุนบนตลาด Cryptocurrency ต้องประสบก็คือคำพูดเสียดสีว่าคริปโตมันเป็นการพนัน crypto exchange มันคือบ่อนพนัน ไม่ว่าจะเป็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือแม้กระทั่งกับที่บ้านที่ทำงานนะครับ ก็วิดีโอนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกที่ถามเข้ามาว่าพี่บอลมีความคิดเห็นยังไงครับ กับคำว่าคริปโตคือการพนัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ยังอยู่ในวัยที่อาจจะยังไม่บรรลุนิติภาวะ อยู่ในวัยเรียน หรือว่าคนที่ใช้เงินคุณพ่อคุณแม่ในการลงทุนเนี่ย แนะนำว่า ฟังคนที่บ้านนะครับ เอ่ออย่ามองว่าเขาล้าหลัง อย่ามองว่าเขาไม่ทันสมัย มองว่าเขาเป็นห่วง อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะครับทั้งนี้ทุกอย่างในโลกนี้มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะเพื่อนๆ ส่วนคนที่อยู่ในวัยทำงานอย่างผมเนี่ย เวลามีคนมาถาม พี่คริปโตเป็นการพนันหรือเปล่า คือ ส่วนใหญ่แล้วผมจะ คือผมตอบเลยว่าใช่ครับ และจบเลย เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีทางเถียงชนะเพื่อนๆนะครับ ไม่มีทางที่เราจะเถียงชนะใคร ไม่มีทางที่เราจะให้เขามามี mindset เดียวกับเรา คนที่เข้ามาลงทุนในตลาด Cryptocurrency นะเพื่อนๆ อันนี้พูดกันแฟร์ๆเลยนะครับ มันมีทั้งคนที่เข้ามาโกง เข้ามาเก็งกำไรระยะสั้น เข้ามาเพราะเทคโนโลยี ใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชน ลองศึกษาดูนะครับว่า เทคโนโลยีอย่าง Smart Contract เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ยังไงนะครับ ในวงการหุ้นยกตัวอย่างนะเพื่อนๆ ในวงการหุ้นเนี่ยมันก็มี ทั้ง future มี option มี margin นะมีการเทรดแบบพนันไหม มันก็มีนะครับ เทรดแบบ option เนี่ย ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เหลือแต่กระดาษนะเพื่อนๆ ในวงการหุ้นมี Insider Trading ไหม มี ในวงการคริปโตมี Insider Trading ไหม มี มี Rug Pull ไหม มีนะครับ คือบางคนมองว่าคุณจะไปเปรียบเทียบคริปโตกับหุ้นไม่ได้ เพราะว่าคริปโตมันมี มันไม่มีอะไรมาควบคุม แต่หุ้นเนี่ยเขามีหน่วยงานควบคุมทั่วโลกนะครับ คือผมอาจจะไร้เดียงสานะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราดูข่าว Insider Trading ใน Wall Street แล้วก็ทุกตลาดทั่วโลกเนี่ยกับเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเนี่ยทุกครั้งที่เขา rug pull หรือทุกครั้งที่เขาเข้ามาโกงตลาดเนี่ยผมไม่เคยเห็น หน่วยงานไหน มา มีบทลงโทษ ที่มันสาสมกับบุคคลเหล่านั้นเลยนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยล้มบนฟูกนะครับ มันไม่ได้ยุติธรรมกับสิ่งที่นักลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านขาดทุนและผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจอีกนะ ไอ้ตรงนี้ผมไม่เห็นนะครับ เพราะนั้นถ้ามองว่าหน่วยงานควบคุมของหุ้นมีคริปโตไม่มีเนี่ย ก็มองได้หลายแบบเพื่อนๆ มองได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่ากัน ถามว่า ขับรถเร็วเนี่ยเป็นการพนันไหมนะฮะ ถึงเร็วแต่อาจจะเดิมพันด้วยชีวิตนะเพื่อนๆอันนี้ก็แล้วแต่ mindset นะครับ คนที่ ส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วลูกไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย มันเป็นการพนันหรือเปล่าค่าเทอมกว่าจะจบเป็นล้านเนี่ยเพื่อนๆหรือเข้าไปเรียนคณะที่ มันในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่มันตันแล้วเนี่ยนะฮะหางานไม่ได้แน่นอนเนี่ย คุณอาจจะลงทุนผิดหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเพื่อนๆการที่ผมอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเนี่ย ผมถือว่าผมเสี่ยงหรือเปล่านี่คือการพนันด้วยชีวิตเดิมพันด้วยชีวิตหรือเปล่าหรือว่า คุณอาจจะมองว่าเรามีปอดสองอันเสี่ยงได้อันนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่มุมมองเพื่อนๆคือทุกอย่างมันมีความเสี่ยงของมันนะครับแล้วแต่มุมมองทุกอย่างมีคุณและมีโทษเช่นกันกับตลาด Cryptocurrency และการลงทุนอื่นๆ บางคนเข้ามาในช่องนี้นะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย ไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันดีกว่าคริปโตซะอีกนะอย่างน้อยมันมีที่ดินนะครับคือผมมองว่า ถ้าคุณเจอทางสว่างในชีวิตผมยินดีด้วยนะครับ จะมาชวนทุกคนบนตลาดคริปโตไปเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณอาจจะตกงานก็ได้นะครับทั้งนี้คนที่เข้ามาลงทุนบนตลาดคริปโตเนี่ยก็ลงทุนในตลาดอสังด้วยเรามี หลากหลายหน้าที่การงานนะครับมีหมอทนายคุณครูข้าราชการนักเศรษฐศาสตร์และทุกสายอาชีพเพื่อนๆแล้วเขาก็กระจายความเสี่ยงและลงทุนบนทองคำกับตลาด Cryptocurrency ด้วยนะฮะบางทีเข้ามาคอมเมนต์แบบโอ้โหเนี่ยพวกลงทุนคริปโตเนี่ยโง่จริงๆทำไมไม่ไปลงทุนอสังอะไรประมาณนี้เพื่อนๆคือถ้าเข้ามาโจมตีอย่างนั้นเลยเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่แฟร์นะครับบางคนบอกว่าลงทุนทองคำดีกว่าคริปโตเช่นกันเพื่อนๆผมก็ยินดีด้วย ยินดีที่ คุณเจอทางสว่างนะครับดีกว่าคุณหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้แล้วไปกระชากสร้อยเขาอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆก็มีผลต่อสังคมนะครับ ก็บางคนบอกว่า ถือหุ้นแล้วอุ่นใจนะครับก็ ดีเพื่อนๆถ้าคุณคิดว่าหุ้นเนี่ยถือแล้วอุ่นใจกว่าคริปโตเนี่ยก็ดีใจที่เพื่อนมนุษย์อุ่นใจนะครับ คนหลายคนเข้ามา ทั้งในช่องนี้แล้วก็ตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะฮะเข้ามาโจมตีมาด่า บางคน มาด่าในเชิงเป็นห่วงซึ่งผมมองว่าถ้าห่วงใยจริงๆก็ดีแต่ถ้าห่วงแบบหาเรื่องเนี่ยผมมองว่าในโลกใบนี้มันมีอะไรที่น่าเป็นห่วงเยอะเพื่อนๆอุบัติเหตุบนท้องถนนในประเทศไทยนะครับ เ, เรียกว่ามีผู้เสียชีวิตระดับโลกอ่ะเพื่อนๆนะครับเราติดระดับโลกนะครับอุบัติเหตุในไทยเนี่ย ผมไม่เห็นคนที่เป็นห่วงนักลงทุนบนตลาดคริปโตเนี่ยไปยืนแถวโค้งร้อยศพหรือไปยืนข้างทางหลวงแล้ว ตะโกนว่าขับขับช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังไงอ่ะเพื่อนๆเมาแล้วขับหรือขับรถเร็วเนี่ยมันเสียชีวิตมากกว่าเทรดคริปโตนะเพื่อนๆอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ ตับแข็งในประเทศไทยเนี่ยเพื่อนๆลอง Google ดูว่าคนไทยเสียชีวิตเพราะ สุราทำให้ตับแข็งเนี่ยนะฮะปีหนึ่งเท่าไหร่ ไม่มีคนที่เป็นห่วงนักลงทุนเนี่ยไป ไปดึงเหล้าออกจากปากคนเมาอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ บางคนบอกว่าคริปโตเนี่ยไปเรียกว่าลงทุนไม่ได้นะมันเป็นการเก็งกำไรนะครับคือผมมองว่า พวกเราจะเรียกอะไรก็ได้อะมันเป็นเงินของเราอะนะฮะเว้นแต่คุณเอาเงินมาให้เราลงทุนเนี่ยอันนี้เราก็จะเรียกตามศัพท์ที่คุณต้องการให้เรียกนะครับและอย่างการลงทุนบนตลาดคริปโตเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายผมจะไปนั่งตรงบนไดหน้าโรงพักแล้วผมจะกดซื้อกดขายตามใจฉันก็ได้อะคือผมไม่ได้ขายยานะ เพราะฉะนั้นคือหยุดมองว่าคริปโตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสีเทานะครับคือทุกอย่างมันก็ถูกกฎหมายนะฮะ Exchange ในประเทศไทยเนี่ยก็ ก็จดทะเบียนผ่านกลตทุกอย่างนะครับ ห้าปีที่ผ่านมานี้นะ Bitcoin นะครับมันขึ้นมา แปดร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทองคำขึ้นมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมรวมในช่วงวิกฤตแล้วนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้น นะใครที่เลือกจะถือทองคำอย่างเดียวก็เป็นสิทธิ์ของคนนั้นก็แค่นั้นเองนะครับ คือไม่มีทางเถียงชนะเพื่อนๆบางคนบอกว่าเนี่ยถ้าไม่ซื้อคริปโตแล้วราคามันจะขึ้นไหมนะครับเช่นกันถ้าไม่ซื้อทองคำถ้าไม่ซื้อหุ้นถ้าไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วมันมีแต่ supply ไม่มี demand เนี่ย ราคามันจะขึ้นยังไงนะครับ บางคนคอมเมนต์เข้ามาบอกคริปโตมันไม่มีปันผล คืออันนี้พยายามไม่หัวเราะนะเพื่อนๆ คือสรุปเลยเนี่ยไม่มีทางเถียงชนะนะครับ ผมมองว่าสังคมเราเนี่ยมัน มันมีเรื่อง ของความแตกแยกเยอะพออยู่แล้วอะนะฮะความเหลื่อมล้ำทางสังคม ขัดแย้งทางการเมืองและอื่นๆอีกมากมายเนี่ย ผมมองว่าอย่ามาแบ่งแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายนะครับว่าพวกนี้เทรดคริปโตพวกนี้ไม่เทรดคริปโตอะไรประมาณนี้ คือผมมองว่ามันไร้สาระแล้วมันก็มีอย่างที่ผมเรียนนะเรื่องที่น่าเป็นห่วงใน สังคมนี้อีกเยอะนะครับ เปลี่ยนทิศทางดีกว่านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม